สวัสดีจ้า มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะยายน้อยนึ่งมันค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่อุ้ยออกอายตวดๆเลย นึ่งมันหลายสีค่ะเพื่อนค่ะ มีสี่อย่างเนาะมันเฮามีฟักทอง มีมันม่วง มีมันแครอทมีเผือก แล้วก็มีมันสีเหลืองค่ะ จากอย่างหนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง แล้วก็ จะมีกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ากล้วยอันเฮานึ่งอยู่อันเฮาต้มอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะเฮาต้มอยู่ในหม้อนึ่งจ้ะ ค่ะสิสุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีเฮาเซกเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอาไม้จิ้มเบิ่ง นี่ค่ะ โอ้นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วนิ่มแล้วสุกแล้วค่ะ โอ้โห สุกแล้วสุกแล้วโอ้โหเจ๋วไปเลย มาเด้อมาเด้อกินมัน5อย่างนำยายน้อยจ้ะ สวยๆงามๆเลยค่ะโอ้งามขนาด ว้าวงามขนาดเลย